คำเตือน รายการนี้ทำมาเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กที่ต่ำกว่า สิบแปด ปี การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี และไม่แนะนำให้ทำตาม
สวัสดีครับพบกับผม John Cena นี้ผมจะเล่นไปที่ เอส เอ Game นะ โซนเอเชียนะ ไปที่ Player ก่อนเลยไม้แรก สามร้อยถ้วน
Okay.
ขอสวยๆ ไม้แรก ขอสวยๆเลยได้ไหม หรือเปิดไปป๊อกเลยอะ ไป ของามๆไป มาแปดเก้าโผล่มาก่อน แล้วก็กงออกทีหลัง กงก่อนก็ได้ แต่แปดกับเก้าดีกว่า เปิดไป จังหวะนี้ โอ้โห เงียบเหงา โอ้โห รอดไม่เอ่ย รอดไม่นี่ โอ้โห ไม้แรกก็เสมอเลยนะ เปิดมาก็เสมอเลยนะ ยังดีนะที่เสมอ เกือบโดนไป ไปกันต่อเลย ไปที่ player เหมือนเดิมเลยนะ
Okay.
น้ำเงินมันน่าจะมาคู่นะ ผมทบไปที่หกร้อยเลยนะไม้นี้ มั่นใจเป็นอย่างยิ่ง ขอเปิดมาสวยๆเลย จังหวะนี้ยังไง สาม สอง หนึ่ง ไป แปดเก้ามาก่อนสูตรเดิม เอาป๊อกเลยนะตอนนี้แมวเสมอละ เออ เปิดไปดิ โอ้โห สาม ขึ้นหน่อย ขึ้นหน่อยดิ โอ้โห ต้องแซงนะจังหวะนี้ เออ ได้อยู่ ได้อยู่ แปดหลังมาดิ โอเค ได้ไม้แรกนะ ไม้แรกมาแล้วไม้ต่อไปต้องมาแล้วเดี๋ยวผมจะไปต่อที่น้ำเงินอีกไม้เลยนะ ผมว่าน้ำเงินต้องมาลูกติดนะ
Okay.
สองเม็ด ยังไม่น่าจะตัดไปแดงนะ แต่เขาไพ่มันน่าจะออกมาเป็นปิงปองไว้แล้ว แต่ไม้นี่ผมไปที่น้ำเงินต่อเลยนะ ยาวๆไป เดี๋ยวได้สักนิดสักหน่อยผมก็หนีแล้วนะ
Okay.
สไตล์เราไป หกร้อยเท่าเดิม ของงามๆ เอาแบบแปดหน้าไม่เอาแปดหลัง ยังไงจังหวะนี้ น้องหมวยแจกสวยๆหน่อย เออได้อยู่เจ็ดอุ่นไม่เอ่ย เจ็ดอุ่นไม่เอ่ย โอเค ยากแล้วแดงยากแล้วโอเคนิ่มๆไปนะสองไม้ติดแล้วนะ เราได้มาสองไม้แล้วไม้ทบทั้งนั้น เขาเปลี่ยน dealer แล้วนะรอสักครู่นะครับ ไปเปลี่ยนเวรกันแล้ว บ๊ายบาย คนที่แจกดีนะ เดี๋ยวเรามาดูคนต่อไปกัน จัดเก้าอี้อยู่นะตอนนี้ โอเค เดี๋ยวถูกไม้นี่ไม่แน่ผมอาจจะหนีแล้วนะ เกมไวนะ มาไวไปไว ผมคิดก่อนว่าแทงอะไรดี
Okay.
เอ่อ ไปที่แดงแล้วกันนะ เพราะว่าแดงยังไม่เคยขึ้นมาสองเม็ดเลยนะ น้ำเงินก็ยังไม่เคยเกินสองเม็ดนะผมไปที่แดงนะไม้นี่ ไปขอสวยๆ เดี๋ยวถูกไม้นี่ผมหนีแล้วนะ
Okay.
ไปเปิดมาแปดมาเก้าเลย ยังไงจังหวะนี้ เปิดมาปุ๊บโอเคสู้ได้เยอะนะ เออแปดไปเลย สามไม้ติดเลยนะเน้นๆทุกไม้นะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับส่วนใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ